เราได้ยินคำว่าร้านธงฟ้าราคาประหยัดมานานนะฮะช่วงนี้เรามีรายงานพิเศษจะมาเจาะลึกรายละเอียดว่าร้านธงฟ้าราคาประหยัดเนี่ยช่วยพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นด้วยนะครับติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ช่วงที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตการณ์ด้านค่าครองชีพ สินค้ามีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันเป็นผลจากเศรษฐกิจที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหน่วยงานหลักที่ดูแลปากท้องของประชาชนคนไทย จึงได้จัดทำโครงการธงฟ้าขึ้น เพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน โครงการธงฟ้าเป็นมาตรการส่งเสริม เพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสินค้าในราคาประหยัดผ่านหลายกิจกรรม โดยดำเนินการครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์อย่างทั่วถึง โครงการร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือ ลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน รวมถึงเป็นเครื่องมือในการช่วยกระจายสินค้าให้เกษตรกรในช่วงราคาผลผลิตตกต่ำหรือมีสินค้าล้นตลาด การนำสินค้าอุปโภคบริโภคจากผู้ผลิตและผู้แทนจำหน่าย มาจำหน่ายให้ผู้บริโภคโดยตรงในราคาประหยัดที่จำเป็นต่อการครองชีพในชีวิตประจำวัน ถูกกว่าท้องตลาด อีกทั้งช่วยให้ร้านธงฟ้าได้มีรายได้เพิ่มขึ้น จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยเหลือทั้งประชาชน เกษตรกร ร้านค้า และชุมชนอย่างแท้จริง วิธีการสมัครเป็นร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ร้านค้าในเขตกรุงเทพมหานคร สามารถสมัครได้ที่กองบริหารมาตรการลดค่าครองชีพ ชั้น 4 กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ติดต่อสอบถาม 02 507 5665 02 507 5634 02 507 5667 ร้านค้าในส่วนภูมิภาค ติดต่อสอบถามหรือสมัครได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ร้านค้าตั้งอยู่